กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมพลตำรวจโท บุญจันทร์ นวลสาย สมาชิกวุฒิสภากลุ่มที่สองจากจังหวัดสุรินทร์ มีคำกล่าวในห้องประชุมนี้เสมอๆท่านประธานว่า ประชาชน เฝ้าจับตามองการทำงานของวุฒิสภาเราอยู่ เออผมก็เฝ้าดูนะครับ เป็นเรื่องจริงนะท่านประธาน เราไม่ได้มาอวยกันเองหรือผมไม่ได้มาอวยกันเอง มีเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนผ่านผมมาว่า โอ้วุฒิสภาชุดนี้เข้าท่า มีปัญหาอะไรลงพื้นที่กันตอนปิดประชุม ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยลงกันพื้นที่หลายจังหวัด เดือดร้อนเรื่องใดวุฒิสภาเราเนี่ยทำงานได้เต็มที่ เสียงพี่น้องประชาชนฝากผ่านผมมาว่า ฝากขอบคุณท่านประธานและสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านด้วย ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ เข้าประเด็นของผมเลยนะครับท่านประธาน ฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อสามสิบปีที่แล้ว ที่บ้านวังปลัด หมู่ที่แปดตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ตามภาพท่านประธาน พี่น้องประชาชนก็ดีใจโอ้ยน้ำไหลผ่านทิ้งไป ทำฝาย จะได้มีน้ำใช้ มีสสสุรินทร์ได้มาประสานงานของงบประมาณขออนุญาตไม่ได้เอ่ยชื่อท่าน ใช้งบประมาณประมาณสิบสี่ล้านเศษ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันนี้มอบการดูแลให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นดูแล แต่ ปรากฏว่า มีประชาชนเดือดร้อน เกินสามสิบราย พื้นที่เสียหายเกินสามร้อยไร่ เมื่อสามสิบปีที่แล้วยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือดูแลเลย มีคำถามว่าเอ้า ก็เอาเอกสารมาให้พี่น้องประชาชนเซ็นแล้วไงจะมาเรียกร้องอะไรอีก ผมก็เลยไปถามว่าไอ้เอกสารที่ให้เซ็นมันเป็นอะไร ชาวบ้านที่หลงเหลืออยู่สองคนซึ่งแก่ๆก็ล้มหายตายจากกันไปแล้วนะครับบอกว่าเอากระดาษเปล่ามาให้เซ็นมากัน เอาที่ผ่านมาผ่านแล้วผ่านไปฝากเรียนท่านประธานว่ากระทรวงเกษตรได้โปรดกลับเข้ามาดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และได้ข่าวว่าล่าสุดกระทรวงเกษตรได้มีการประชุมเมื่อเวลาบ่ายโมงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยท่านบุญสิงห์วลินรักษ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่งหัวโต๊ะ บอกว่าเอ้า พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเราจะดูแล ฝากท่านประธาน ได้โปรดติดตามให้ด้วยว่า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ได้ดูแล ภายในสักปีสองปี ไม่ต้องถึงสามสิบปีเหมือนสมัยก่อนดุจคำกล่าวที่ว่าดูแลประชาราษฎร์เหมือนญาติท่านอยู่ดีกินดีไปด้วยกันขอบคุณครับ